โดนเหรอ
น่าจะ
น่าจะโดนค่ะ นี่คือพอแทงคิดว่าโดนตัวเขาแล้วก็จะลองใช้ตะขอเกี่ยวขึ้นมานะคะ ดึงขึ้นมาพร้อมๆกัน อุ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วค่ะ อู้ อู้ อู้ตัวใหญ่มาก โอ้ นี่คือเราแทงโดนลำตัวเขาเลยถูกไหมคะ
ครับ
คือพอแทงปุ๊บเขาก็จะขยับ เราก็จะรู้ว่าเป็นตัวเขา
อ่า
เราก็จะใช้ตะขอตัวนี้ล้วงตัวเขาขึ้นมานะคะ
อ่า
ได้มาแล้วนะคะ ปลาไหลทะเลตัวแรก ซึ่งก็จะใช้เป็นเหยื่อในการตกปลา
อ่าครับ
ปลาที่เราจะใช้เหยื่อปลาไหลในการตกเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่เป็นปลาอะไรคะบาง
ปลากระพงแดงครับ
ปลากระพงแดง
ปลาอื่นก็มีแต่โอกาสน้อยครับ
โอกาสน้อย อันนี้เราเลือกเป็นกระพงแดงก็คือเขาชอบเหยื่อปลาไหล อย่างตัวหนึ่งก็คือต้องไปหั่นเพื่อที่จะมาเกี่ยวเบ็ด
ครับ
เบ็ดที่ใช้ตกนี่เราเป็นเบ็ดอะไรคะ
เป็นดาวครับ
เบ็ดราว
ตัวหนึ่งประมาณสัก50-60เหยื่อครับถ้าเบ็ดผม 200ตาก็ประมาณ4-5ตัว
50-60 เหยื่อ 4-5 ตัว แล้วแต่ขนาดตัวด้วยเนาะว่าตัวเล็กตัวใหญ่
อ่าเลี้ยงตะขาตัวด้วยใช่
โอเค ตัวแรกของเรามาแล้วนะคะ ไม่ยากเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็เห็นรูก็จริง แต่ว่าตัวอาจจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้
อ่าอ่า
ตรงนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสุ่มแทงไปเรื่อยๆแบบนี้
อ่าใช่ใช่ครับ
ได้แล้ว1ตัวค่ะ ปลาไหลสำหรับทำเหยื่อตกปลากระพงแดง
อมรินทร์ทีวี